ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง กะขอให้พี่น้องโชคดีเนาะค่ะ ประจำวันที่ 16 มิถุนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะ เลขเน้นเจี๊ยบกะจะเป็น 46 กับ 32 เนาะค่ะพี่น้อง โชคดีมั่นหมานค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะค่ะ อัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะค่ะ มื้อแลงเฮาจะสวดมนต์เจริญภาวนาเนาะค่ะ เป็นคืนที่ 7 เนาะค่ะ การสวดมนต์เจริญภาวนาของเจี๊ยบก็คือว่าสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองเนาะค่ะ ให้เกิดโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง การที่เฮาแผ่เมตตาให้องค์เทพเทวา ดวงจิตดวงวิญญาณ หรือว่าอนุโมทนาบุญกุศลให้ดวงจิตวิญญาณเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิเกิดบารมีแก่ตนเอง ผู้ใดที่ทำบุญดีแล้ว แล้วก็ปฏิบัติดีแล้วเนาะค่ะ ถือศีลครบห้าข้อแล้ว เจี๊ยบเชื่อว่าชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะ ศีล ทาน สมาธิค่ะ ชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมารีวิวการไปตลาดของเจี๊ยบเนาะค่ะ ปกติแล้วเจี๊ยบบ่ค่อยซื้อกับข้าวถุงกินเนาะค่ะ ถ้าไปตลาดก็จะซื้อแบบกับข้าวมาเฮ็ดกินเองเนาะค่ะพี่น้อง นี่ อันดับแรกที่ข้อยไปมื้อนี้เนาะ อันนี้หนังงัวเนาะพี่น้อง มื้ออื่นจะไปเก็บขี้เหล็กอยู่วัดเนาะค่ะ มาแกง นี่ล่ะแนวกินข่อย อย่างแรกที่ข่อยไปตลาดก็คือหนังงัว เอามาอันนั้น เอามาเผาแล้วก็มาทุบเอง อันที่สองก็เห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อเบิดนี่เนาะพี่น้อง เนี่ย 500 ซื้อมาต้มมานึ่งไว้ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวไปใส่บาตร แล้วก็เอาไว้กินเองพี่น้อง ปกติแล้วเจี๊ยบจะขึ้นวัดเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเจี๊ยบจะขึ้นวัดไปเฝ้าปู่องค์ดำนาคราช แล้วก็ไปเที่ยวลาวจักคราวหนึ่งเนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิไปขอพร ขอโชคขอลาภปู่สมิงเนาะค่ะ มื้ออื่นแวะไปลาวจักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะ มีหนังงัวแล้วก็เห็ดเผาะเนาะค่ะ แล้วก็แมงอันนี้ อันนี้รีวิวการไปตลาดของข่อย แนวกินข่อยแต่ละอย่างก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ มีแต่กับข้าวบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าเป็นคนแบบอยู่หม่องเฮ็ดงานก็มีแต่แซนด์วิช พวกอาหารฝรั่งเนาะ อันนี้สำคัญเลยพี่น้อง ไปผักกะท้อน เนี่ย พอไปตลาดก็จะได้แต่แนวจั่งซี้ล่ะ แนวกิน นี่ 20 บาท ข้อหวาน เดี๋ยวซิมให้เบิ่ง อย่าลืมเด้อค่ะ มื้อแลงสวดมนต์เจริญภาวนาคืนที่ 7 เนาะ สวดครบ 9 มื้อ เจี๊ยบเชื่อว่าชีวิตเปลี่ยนอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง มันก็ดีกับเจ้าของเนาะ การสวดมนต์เจริญภาวนาก็เหมือนเสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภเนาะค่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่สวดมนต์เจริญภาวนาเนาะค่ะ เฮาก็ได้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็อนุโมทนาบุญให้องค์เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออภัยค่ะ ที่เพิ่นซอยเหลือเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บักข้อพี่น้อง หวาน ปกติแล้วจะกินเบิดเม็ดน่ะนะพี่น้อง ก้อยใส่หัวหอมกับปลาแดกสด ประมาณนั่นล่ะ นี่ล่ะแนวกินข่อย ข่อยก็ได้แค่นี้ล่ะ มาอัดเป็นคลิปวิดีโอทักทายพี่น้องซื่อ สำหรับผู้ใดที่แบบดวงติดๆขัดๆเนาะค่ะ ลองแบบทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ที่เฮาคอยอาศัยเพิ่นอยู่เนาะค่ะ ตามห้องเช่าตามบ้านของเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าชีวิตเปลี่ยน หนึ่ง ดวงติดขัดกะเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ที่เฮาสมควรทำบุญให้ สองก็คือศาลตายาย หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ อยู่หม่องเฮ็ดงานเฮาเนาะค่ะ ที่เฮาสมควรทำบุญแผ่เมตตาให้ สองที่นี่คือสำคัญเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอีกอันหนึ่งกะเฮากะมาอาศัยเพิ่นอยู่ อีกอันหนึ่งเฮากะอาศัยเฮ็ดงานเนาะค่ะพี่น้อง กะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังให้เนาะค่ะ แนวทางโชคลาภกะให้ไปแล้วเนาะค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 16 เนาะค่ะพี่น้อง เข้ามา 14 งวด ให้ 15 งวด ถ้าหลุดงวดนี้กะบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็ถือว่าดวงเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบุญกุศลแล้วก็บารมีของแต่ละคนเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดมาบ่เท่ากัน เจี๊ยบก็ให้เป็นแค่แนวทาง จะถืกบ่ถืกก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเว้าเสมอว่าร้อยพันอาจารย์ก็มีหลุดเนาะค่ะ ปฏิบัติเอาค่ะพี่น้อง บ่มีไผปฏิบัติแทนเฮาได้ดอก ผู้ใดที่สวดมนต์ครบ 9 คืนไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าถืกสามโตแน่นอนเนาะค่ะ คนที่จะเห็นเลขสามโตที่เจี๊ยบให้ก็มีเฉพาะคนที่สวดมนต์เจริญภาวนาไปกับเจี๊ยบครบคืนที่ 9 คืนสุดท้าย เจี๊ยบให้แน่นอน สามโตปล่อยแน่นอนค่ะพี่น้อง เลขเก่งเจี๊ยบเนาะ ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ เป็นเลขที่ท่านปู่องค์ดำให้มาคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่สามารถแบบให้ทางออนไลน์ได้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดเจอเจี๊ยบ เจี๊ยบกะให้เนาะค่ะ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์นำกันเนาะค่ะ บางคนที่จะเดินทางมาหาเจี๊ยบเนาะค่ะ เจี๊ยบบ่ได้รังเกียจเนาะค่ะ แต่บ่อยากให้มาเนาะค่ะ ช่วงนี้เจี๊ยบอยากแบบอยู่ปฏิบัติอยู่แต่กับวัดกับวา อยู่แบบส่วนตัวนิดนึง แต่ถ้าผู้เจ้ายังลื่นข่อยอยากมา ข่อยก็บ่เป็นหยัง ข่อยก็ยินดีต้อนรับ แต่ว่าข่อยถ่ายคลิปเบิดซุคนนะ ข่อยจะถ่ายคลิปเบิดซุคนและบ่ถามพร้อม อันนี้คืออัดเป็นคลิปวิดีโอ เจ้าต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้ เพราะว่าข่อยก็เฮ็ดยูทูบ เฮ็ดเพจ ข่อยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของข่อยเนาะ ก็ต้องเข้าใจ ข่อยถ่ายเบิดซุคนเลย ถ้ามากล้ามาบ่ล่ะ แค่นั้นล่ะ แต่คันมาก็ให้คือเก่าค่ะ โชคลาภ บางคนมาหาเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ก็มาบ่นว่าเป็นหยังคือบ่เขียนตัวเลขให้ บางเทื่อข่อยเบิ่งหน้า คนเฮาเบิ่งหน้าก็ฮู้เนาะ คนมีโชคมีลาภ คนบ่มีโชคมีลาภ คนที่เขาแบบจั่งใดล่ะ ข่อยก็มีลางสังหรณ์อ่อนๆของข่อยเนาะ ข่อยก็พอฮู้อยู่ดอกว่าการให้ผู้นี้ไปจะมีโชคหรือบ่มีโชคเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้น ก็มาชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ มีเอฟซีถามมาว่า คุณเจี๊ยบไหว้ปู่สมิงไหว้ตลอดบ่ กะไหว้ตลอดค่ะ ปกติแล้วเจี๊ยบจะซื้อผลไม้ไหว้ท่านปู่เนาะค่ะ ก็จะเป็นวันศุกร์เนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบจะไปเที่ยวลาวเนาะค่ะ ทุกวันศุกร์เจี๊ยบจะเน้นแน่เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือการไหว้ผลหมากรากไม้เนาะค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ข้อยอยู่เขาแห่งนั้นนะ ที่ข้อยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอะ ข้อยถือพวงมาลัยไปไหว้อยู่ประมาณ 8 ปีอะพี่น้อง เทิงพวงมาลัยผลไม้ เวลาข้อยไหว้ คนไปทำบุญนำกันก็ว่าข้อยบ้าจั่งซั้นจั่งซี้ พอข้อยชีวิตดีขึ้น มีโชคมีลาภเรื่อย ชีวิตดีขึ้นโน่นนั่นนี่ ข้อยเป็นคนดีเลยเด้ จากที่เป็นคนบ้าคุมื้อนี้ข้อยแบบเป็นคนดีขึ้นมาทันทีเลย ก็ประมาณว่าค่ะ อำนาจของเงินเนาะค่ะพี่น้อง มันเปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็เว้าบ่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินก็ส่ำหมาตัวหนึ่ง คนเฮาเชื่อเจี๊ยบ การที่เฮาเกิดมาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปหวังลมหายใจผู้ใด หรือว่าไปยืมลมหายใจผู้ใดมาหายใจเนาะค่ะพี่น้อง ยืนด้วยตัวเองพี่น้อง เจี๊ยบว่ามันคือมันเท่สุดๆเลย แม่ญิงเฮาถ้ายืนได้ด้วยตัวเองเนาะ แม่ญิงเฮา เจี๊ยบคิดว่าคนที่เกิดเป็นแม่ญิงสามารถ แล้วก็มีศักยภาพหาเงินได้เท่าผู้ชาย บางคนนี่อาจจะหาเงินได้เยอะกว่าผู้ชายอีกเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าผู้ชายบ่ดีเนาะ คือเจี๊ยบอยากให้แม่ญิงเฮาเนาะค่ะ แบบหาเงินได้ด้วยตัวเอง ลองหันมาปฏิบัติธรรม หรือว่ารักษาศีลห้า แค่นั้นชีวิตเปลี่ยนแน่นอน เชื่อเจี๊ยบ ก็สิประมาณนั้นล่ะค่ะ แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อเนาะค่ะ การรักษาศีลห้า ศีลทานสมาธิ เจี๊ยบกะเป็นแค่สะพานบุญ เป็นแค่ตัวเลือกให้พี่น้องลองเลือกแล้วก็ลองปฏิบัติ การที่เฮาทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้ถืกเลขเป็นแสนเป็นล้านเลยเด้พี่น้อง มันต้องใช้แบบระยะเวลา แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการทดสอบเสมอ แม้กระทั่งปู่นาคา ย่านาคี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีบททดสอบของลูกหลานหรือว่าลูกศิษย์เนาะค่ะ ครูบาอาจารย์คือกันเนาะค่ะ ทดสอบความอดทนของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ มีศักยภาพเนาะค่ะ แม่ญิงเฮามีศักยภาพที่จะหาเงินได้เท่ากับผู้ชาย บ่ซั้นก็หาได้หลายกว่าผู้ชายอีกเนาะค่ะ คือเก่าค่ะ ศีลทานสมาธิปฏิบัติเบิ่งเปลี่ยนอย่างแน่นอน คำว่าคนดีนี่มันบ่มีไผเฮ็ดได้ทุกคนดอกพี่น้อง แต่มันก็บ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยาก มันอยู่ที่เนี่ยจิตใจของเฮา ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ ผู้ใดสวดมนต์ครบ 9 คืน สำหรับ FC เพิ่นทักมา พี่เจี๊ยบหนู คืนนี้คืนที่ 7 พร้อมกับพี่เจี๊ยบกะคืนที่ 9 เตรียมได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบหรือว่าเจี๊ยบผู้นี้ หรือว่าอีเจี๊ยบผู้นี้ล่ะ จะส่งเลขสามโตเลขปู่องค์ดำให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะค่ะ สำหรับคอมเมนต์ที่ดีๆ เจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุให้ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ทำบุญมาอีกเก้าวัดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานห้าวัด กะเบิดมื้อค่ะพี่น้อง เท่าค่ำ แต่ว่ามื้อเช้ากะพยายามให้มันครบเก้าวัดเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สำหรับผู้ใดที่บ่มักกะแค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่เกิดกรรมต่อกันเนาะค่ะ กรรมที่ทางวาจาหรือว่าทางกาย ถ้าเฮ็ดบ่ดีต่อกันกะล้วนแล้วแต่เป็นกรรมทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็อาจสิบอกว่าเจี๊ยบเว้าบ่ม่วน เจี๊ยบกะเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือสิเปลี่ยนบ่ได้เนาะ สำหรับ FC ที่เพิ่นติดตาม เพิ่นกะคือสิรับในตัวตนของข้อยได้ เพราะว่าเพิ่นจั่งติดตามเนาะค่ะ ขออำนวยอวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ วันที่ 16 นี้เนาะค่ะ โชคดีมั่นหมานเด้อค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะค่ะ แนวทางรัฐบาลก็ให้ไปแล้วเนาะ แถมอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ลืมเว้าเนาะค่ะ ขออภัยเว้าติดขัดแน่เนาะค่ะพี่น้อง เรื่องที่มีพี่น้อง FC ถามว่าเจี๊ยบจะเดินทางไปสร้างปู่องค์ดำแสนสิริ หรือว่าไปทำบุญร่วมสร้างปู่องค์ดำแสนสิริมื้อใดเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็จะชี้แจงเนาะค่ะ ก็จะเป็นวันจันทร์เนาะค่ะ อาทิตย์หน้าเนาะค่ะ คือจันทร์หน้าเจี๊ยบจะเดินทางไปถวายเกศเนาะค่ะ เกศน้อยก็ 100 เนาะค่ะ สำหรับครีบหลังท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ครีบหลังท่านปู่ก็สิเป็น 1,000 เนาะค่ะ เพราะมันเป็นครีบใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นใส่แบบคล้ายๆฟอสซิลเนาะค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นสร้างเนาะ ครีบหลังประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง อันน้อยครีบ บางคนก็เอิ้นครีบเนาะค่ะ เอาง่ายๆค่ะพี่น้อง เกศน้อย 100 ครีบหลัง 1,000 เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ผู้ใดอยากร่วมสร้างปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอเรียนเชิญเนาะค่ะ สามารถเสิร์ชเบิ่งใน Google ได้เนาะค่ะ แล้วก็ร่วมสร้างโดยตรงกับทางอุทยานได้เนาะค่ะ หรือว่าจะฝากเจี๊ยบก็แล้วแต่เอาที่พี่น้องสะดวกเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาบุญในทุกๆบุญที่เฮ็ดมามื้อนี้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ